อ่า สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาลง Guardian Nest แบบ Solo กัน เพื่อ test ว่า skill มันมีอะไรบ้าง แล้วแต่ละ skill เนี่ยต้องหลบยังไงบ้าง ก็ไปดูเลยครับ มาเลย ตรงนี้ก็จะเป็นทางแยกครับ ไปทางซ้ายจะเป็นกบ ไปทางขวาจะเป็น เออตัวคล้ายๆบอสของ Golden Guardland ส่วนตัวผมชอบมาทางขวามากกว่า มันง่ายดี มาด่านนี้ก็จะมีพื้นๆอย่างนี้ครับ บอสก็จะโผล่มาผมจะตีช้าๆนะ จะได้ให้มันใช้ครบทุกท่า ไอ้ท่าที่มันใช้ตรงๆอย่างเงี้ย เนี่ยตอนนี้ผมติดพิษใช่ไหม มันจะมีเสาเขียวๆ ถ้าเข้าไปในเสาเขียวมันก็จะหายพิษ โอเคนะ แล้วก็เวลามันนอนนี่ก็อัดได้เลย เวลาขึ้นโค้งอย่างนี้แปลว่ามันจะหายตัว เฮ้ย มันไม่หายว่ะ อ๋อ อันนี้มันแบบแรก คือพื้นระเบิดจะเป็นสีครับ แต่พื้นไม่ระเบิดจะเป็นไม่มีสี ก็ให้หลบตรงไม่มีสีแค่นั้นแหละ อันนี้ทำอะไรเอ่ย อ๋อ อันนี้ติดพิษรอบตัวครับ คือถ้าใครที่ติดพิษรอบตัวเนี่ย ต้องอยู่ออกจากตี้ ออกจากทุกคนในตี้ ไม่งั้นคนในตี้ตายครับ ส่วนท่าทั่วไปท่าพวกอย่างเงี้ย มันจะตีข้างหน้า ก็พยายามตีจากข้างหลังแค่นี้ก็รอดแล้ว อันนี้ก็พื้นกระเบื้องสีเหมือนเดิม แค่หลบตรงที่ไม่มีสีก็ไม่โดน โอ้ยติดพิษติดพิษติดพิษก็เข้าเสาครับ อันนี้คือพ่นพิษไปข้างหน้านะครับ ก็ดูได้ <coughs> ว่ามันพ่นระยะถึงไหน ท่าทุบ อันนี้โดนแต่ข้างหน้านะครับ ถ้าไม่อยู่ข้างหน้าก็ไม่โดนแล้ว <coughs> หายตัวหรือยัง ยัง อันนี้ก็ยังพื้นกระเบื้องอยู่ โอ้ยโดนพิษ โดนพิษ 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 เปิดแค่อันเดียวด้วย จะใช้ยังครับ รอนาน มาแล้ว ท่านี้จะเป็นระเบิดทุกแผ่นนะครับ ดู ระเบิดทุกแผ่นแล้วมีแผ่นว่างอยู่แผ่นเดียว แต่ว่าไอ้แบบเนี้ยมันจะเป็นแพทเทิร์นเดิมๆ คือมัน มันไม่เปลี่ยนเลย ไม่เปลี่ยนแผ่นที่ไม่โดน ก็คือถ้าเราลงครั้งหนึ่งแล้วจำได้ก็รู้เลย เนี่ยครับ สามแผ่น หมดแล้ว สภาพมันจะกลับมา <coughs> พอสามพันหมดก็อัดแม่งเลย มันก็ไม่มีอะไรแล้ว หมดแล้วครับตัวนี้ ถ้าหลบไม่มีอะไรมาก ก็หลบแค่พื้นกระเบื้อง พื้นกระเบื้องหลักการก็มีแค่ ถ้าไม่มีสีคือไม่ระเบิด ก็หลบตรงที่ไม่มีสีแค่นั้นแหละครับ ต่อไปก็กบ กบครับ เริ่มมาไม่มีอะไรมากเลย อัด อัดอย่างเดียว ใช้ท่าอะไรก็เรื่องของมัน นี่ แต่มันจะมีท่าเนี้ย คือมันจะมี มันจะหายตัวไปข้างๆ แล้วมันจะปล่อยลูกมา กวาดพื้นข้างหน้า ถ้าโดน ถ้าโดนในดันจริงนี่แรงมาก อันนี้ Gravity เอ้ย ใช่ป่าวะ Black Hole Black Hole ก็คือถ้าโดนอยู่ตรงกลางอ่ะ มันจะโดนรัวๆเลย อันนี้คือ Triple Off ของ Majesty นะครับ Triple Off Majesty โดนใน normal จริงๆก็แรงมาก แต่ท่าของพวกนี้บล็อกได้หมด ถ้าเป็น Guardian บล็อกได้หมดครับ ตอนนี้ก็ตีมันไปก่อน มันยังไม่ใช้ท่าอะไรมาก หลักๆตัวนี้ก็จะได้ท่าของ Majesty ครับ แล้วก็อันนั้น Stomp ครับ คือมันจะกลายร่างเป็นตัวใหญ่แล้วก็โดดทับ โดดทั้ง map ครับ อันนี้คือมันจะ stun อีกครั้ง แล้วก็แยกร่างทุกตัวออกมา ให้เราตีกบภายในสามวิครับ ต้องตีบอสนะ คือบอสเนี่ยจะต่างจากตัวอื่นอย่างเห็นได้ชัด เราก็ ก็ ก็เห็นอยู่แล้วอะ คือมัน คือมันเห็นชัดมากอะ งั้นเราก็ตีบอสอย่างเดียวก็จบ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวผมลองโดนแบบไม่ตีบอสก็ได้ อันนี้คือมันปล่อยกบอีกแล้ว ปล่อยเดินเรียบ เรียบใช้ เรียบทางด่วน อันนี้ Black Hole ครับ Black Hole ไม่ต้องสนใจ ถ้าเรา ถ้าเราอยู่ข้างหน้าหรือ ไม่ดิ คือมัน มันจะไล่ไปข้างหน้าแต่ระยะ ระยะกลาง คือถ้าเราอยู่ข้างหลังมันก็แค่นี้ก็ไม่โดนแล้ว <coughs> เดี๋ยวผมจะลองตีผิดตัวให้ดู ตีผิดตัวโดนงี้ครับ โดน Black Hole ออกมา ถ้าโดน ถ้าหมดเวลา full จะเหลือหนึ่งครับ แล้วผมก็ฮิว <laughs> สักพักบอสมันจะทำงี้ เหมือนมีน้ำตกพุ่งมา ประมาณอารมณ์แบบบอส Berserk มั้ง คิดว่าน่าจะใช่ แต่ก็ไม่มี ต่ออย่างนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว เพราะบอสตัวนี้ก็ใช้แต่ท่าเดิมๆอะ หลักๆมันก็หายตัว หายตัวไปข้างๆก็คือไอ้อย่างเงี้ย <laughs> มันหายตัวไปข้างๆอะ ส่วนมากครั้งแรกอะ โดนอีกแล้ว Stomp ครับ Stomp นี่ต้องดูดีๆเลย ถ้าพวกระยะไกลมันจะเห็นชัด แต่ถ้าพวกอยู่ใกล้ๆอะ มันจะ มันจะหลบไม่ทัน เพราะมันอัดท่าอยู่ ตัวนี้เลย เราย้ำนะครับว่าถ้าเล่นของจริงห้ามอย่าโดน skill อะไรเลยก็ดีดีกว่า เพราะว่ามันจะแรงมากแต่ละอย่าง ทำอะไรเอาแมคโคร สต็อก ตัวต่อไป หมาเสหมา หมาน้ำแข็งนะครับ ก็แนะนำว่า <coughs> ถ้าพาราเนี่ยมีเปิดโล่น้ำแข็งก็พยายามเปิดอะผมว่ามันก็ก็ช่วยได้อยู่อะ คืออย่างน้อยมันก็ดีกว่าไม่เปิดอะไรเลย ต้นไม้ค่อยๆลงมาปล่อยหมาป่า หมามันจะมีโล่นะครับ ก็ให้ตีชาแมนรอบวง อันนี้คือท่าแรกของมันโดด โดดตีน้ำแข็งมาข้างหน้า ก็คือส่วนมากไอ้ตัวเนี้ยท่ามันจะไปข้างหน้าหมดเลย ก็พยายามหลบ หรือว่าถ้ามันถ้ามันกระโดดเข้ามาหานั้นอ่ะ คือต้องหลบแล้ว เพราะมันจะตีต่อ ถ้ามันกระโดดเข้ามาหาเนี่ยครับ มันจะเป็นอย่างเงี้ย หรืออย่างเงี้ย ไอ้กระโดดตะคุบแล้วเป็นน้ำแข็งอย่างเงี้ย มันจะมี <coughs> แล้วเดี๋ยวมันมีอีก อันนี้คือไอบอลไปข้างหน้าครับ สามครั้ง ถ้าสมมุติผมโดนนะ เนี่ยห้าวิ ถ้าเป็นในของจริงอ่ะ โดนทีเลือดลดไปสองแสนอย่างต่ำ แล้วก็มันจะมีมอนตัวอื่นมายุ่งอีก ตอนช่วงที่มันปล่อยเนี่ยครับ เนี่ยครับท่าเนี้ย คือตีให้มันกระเด็น ตีเรากระเด็นเราใส่เลน <coughs> ก็คือเราลุกไม่ได้อะเพราะมันใช้ มันไอ้นี่ มันใส่เลนเรา ตีไปสักพักบอสจะเรียก super armor อีกรอบครับ ก็ไล่ตีชาแมนให้หมดเหมือนเดิม ชาแมนก็มีน้ำแข็งนะครับ อย่าลืม ชาแมนก็ท่าน้ำแข็ง แล้วถ้าชาแมนในที่มันปล่อยน้ำแข็งเป็นสามแฉกของชาแมนนะฮะ อันนั้นน่ะ มันแหกโล่เรานะ คือถ้าเล่นจริงๆอะอย่าโดนเลย เพราะมันอันตราย โดนแหกโล่นี่อันตรายมาก แต่อย่างน้อยก็ดีกว่าโดนน้ำแข็งของบอสนะครับ เพราะโดนน้ำแข็งของบอสเนี่ยหนัก มันจะโดนมอนตีในดันอะแรงมาก อันนี้มันเป็นปลาน้ำแข็งสามชั้นไปข้างหน้า ก็คือหลักๆห้ามอยู่ข้างหน้า ไอ้เมื่อกี้คือขาวๆมันจะเป็นบอกว่าคือมันโดดขึ้นไปใช่ป่ะ เป็นขาวๆตรงพื้นมันจะเป็นจุดตก ก็ให้หลบแค่นั้นแหละ จุดตกหลบไม่ยาก <coughs> สรุปรอบนี้เลยแทบไม่ได้ตีมันเลย เอาให้จบเลยแล้วกันหมดแล้ว หลักๆท่าก็มีแค่นี้แหละฮะ อันนี้ก็ท่าปัดน้ำแข็งไปข้างหน้าที่ผมโดนเมื่อกี้ มันจะปัดเป็นสามแถวอะแบบเป็นระยะหน่อย แต่ถ้าไม่อยู่ข้างหน้ามันแค่นี้ก็ perfect แล้ว ไม่โดนแน่นอน โอ้ยโดนตะครุบน้ำแข็ง โอ้ยโดน silence อีก อันนี้คือสภาพของคนไม่หลบครับ เลือดก็จะลดไปเรื่อยๆ คือจริงๆไม่ต้องหลบเป็นมากก็ได้ถ้าลง Solo อะฆ่ามันเลย โอ้ยตะครุบน้ำแข็งตะครุบน้ำแข็ง ไอบอลไอบอล ไม่ไม่โดนไม่โดน บอลหมดแล้ว เอารอบนี้จบไปเลยแล้วกันโอ้ยติดน้ำแข็งอีกถ้าติดน้ำแข็งข้างหน้าเนี่ยครับมันจะเป็นแปดวิเลยนะ คือนานมาก มาอัดเต็มแล้ว อ้าวติดไซเลนโอ้โหอะไรวะ ต้องไม่ใจเลย โอ้ยน้ำแข็งแปดวิลบมาก คือถ้าถ้าในดันจริงเนี่ยครับรอบสุดท้ายมันจะเป็นเงี้ย คือถ้าไม่รีบฆ่าบอสอ่ะมันจะเป็นเงี้ยคือมันเสกหมาป่ามาช่วยตีอ่ะ คือลูกมันจะตีแรงมากในดันจริงอ่ะ แต่ถ้าเราพลาดติดน้ำแข็งครั้งเดียวโดนลูกตีต่อตายเลย เพราะลูกมันจะตีเร็วตีรัวด้วยเพราะมันมีเยอะ ตีตัวละครั้งเราก็ตายแล้วเพราะมันมีประมาณห้าหกตัว มาแล้วมาแล้วปิดฉากไก่ลับ ไก่ลับไก่ลับ หมูนุ่มหมูนุ่ม ต่อไปเป็นบิชอปอิกนาซิโอนะครับที่เคยหนีออกจากวัง เกรียนแตกไป ฮ่า บิชอปอิกนาซิโอ ตัวนี้หลักก็ไม่มีท่าอะไรมากนะ ตอนแรกมันก็จะเรียก Dragon Follower มา สี่กอง ก็ฆ่าแม่งให้หมด ฆ่าให้หมด หมา ไก่ เสร็จแล้วครับ มันก็จะแปลงร่างครับ การหมูอ้วนอิกนาซิโอของจริง ตกลงมาปุ๊บ ไม่มีอะไรยากครับเปิดโล่แสงก่อนเลย บอกไว้เลยครับบิชอปอิกนาซิโอใช้ท่าสายพีททุกอย่าง ปักเสา อี เอ็กซ์ หรือ Heavenly Judgment หรือ เนี่ย ไฟฟ้า ส่วนมากไฟฟ้า skill จะใช้ไปข้างหน้านะครับ แล้วก็มีท่าแบบบอสทั่วไปก็คือตีธรรมดาแบบนี้ อันนี้ก็หลบหลบตรงที่มันไม่มีรูสีแดงใช่ไหมอันนี้คือบอลสี่ทิศ ก็หลบตรงที่มันไม่มีบอล เออตีไปเรื่อยๆ อัดแรงๆไปก่อนเลยก็ได้ ยังไงมันก็ ถ้าเราผมผมว่าตัวนี้เดฟค่อนข้างเยอะ ท่านี้ผมไม่รู้ว่าหลบยังไงจริงๆหรืออ๋อต้องโดดหลบน่าจะต้องกะจังหวะเราโดดหลบเมื่อกี้ คือมันอยู่ที่พื้นนะโดนหมดทั้งแมปอะ จะอยู่ตรงไหนก็โดนอะอยู่ไกลแค่ไหนก็โดนอันนี้ปักเสาไฟฟ้า แบบพีนะครับเสาไฟฟ้าเอง นี่วิ่งวิ่งขวิดวิ่งขวิด ก็แบบออกทั่วไปมีท่าวิ่งขวิดอยู่แล้ว นี้ ปักเสาไฟฟ้าอยู่ครับ เวลาเวลาตีบอสนี่ก็พยายามออกจากเสาไฟฟ้านะครับเพราะบอสมันก็ชอบวิ่งนี่แหละก็ล่ากมันออกมาจากเสาไฟฟ้า เขตเสาไฟฟ้าเป็นวงกลมรอบๆอันนี้คือ Heavenly Judgment ครับโดนทีหลับนะครับ โดนทั้ง map ด้วย ที่หลบก็จะเป็นหลังหลังเสาไฟฟ้าที่มันปักมาจะเป็นสีฟ้าอย่างนี้ให้ยืนอยู่ข้างในนั้นตลอด ตลอดระยะเวลาการใช้ skill มันอันนี้ Bind Relic คือเสาจับอะครับ เสาล็อกถ้าเราตีไม่ทันมันล็อกเราแปดวิมีโอกาสที่มันจะใช้ Heavenly Judgment อีกรอบ ก็คือถ้าสมมุติเราโดนแล้วกดออกมาไม่ทัน ก็ก็จบอะ จบชีวิตอยู่ในนั้นนะ โดนล็อกจนตาย ก็มันว่าหมดแล้วครับฆ่ามันเลย <coughs> เอื้อเอาไม่หลับ หลับแล้ว หลับแล้วก็ไปตัวต่อไปเลย Ignacio จะหนีมาครับ หนีมามองไปมองมาหาอะไรไม่เจอ ไป Fel Guardian บินมาทับแม่งเลย หลับครับ <laughs> แล้วปรากฏว่าศพบิชอปอิกนาซิโอก็ละลายหายเป็นมวลอย่างรวดเร็ว อันนี้คือท่าดูดของมันนะครับ เหมือน black hole แหละครับ แต่มันใช้ศูนย์กลางอยู่ที่ตัวมันเอง มันจะไม่ไม่เซออกมา มันจะดูดเข้าหาตัวเอง ดูดเข้าหาตัวเองปุ๊บ มันจะใช้ skill เสยขึ้นไปข้างบนลอยยาว อันนี้ก็ <coughs> ไม่ทันแล้ว หลบไม่ทัน ไอ้พวก skill ที่มันเป็นวายๆอย่างเงี้ยครับ คือมันต้องหลบ หลบแบบ คือมันจะมีที่พื้นบอกก่อน อันนั้นก็หลบ หลบตรงที่มันไม่มีพื้นสีดำ แล้วผมก็หลบไม่ทัน ดีมาก นี่ปลาหอก อันนี้ Blue Charge ครับ Blue Charge คือตัวมันจะเป็นสีฟ้าก่อนชาร์จ อันนั้นบล็อกไม่ได้ ต้องหลบเท่านั้น นี่ทำอะไร Blue Charge หลบ นี้มันน่าจะปัดใช่ ปัดแล้วก็หอกทิ่ม ส่วนมากจะติด stun นะครับ เนี่ยครับ ถ้าโดนไอ้นี่ก็จะเป็นอย่างเงี้ย โดน black hole ดูดเข้าไปเสร็จก็ ระเบิด อันนี้วาย ส่วนมากตอนแรกๆมันจะยังไม่ใช้วายกว้างมาก มันจะใช้แค่ข้างหน้าข้างๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ข้างถ้าถ้าศัตรูอยู่ข้างหลังส่วนมากมันจะใช้นี่ มันจะใช้อะไรนะ ใช้หางปัด แล้วท่าบอสเนี่ยแต่ละท่าคือโดนไปนี่โดนแหกกรอบหมดนะครับ ท่าอะไรก็โดนแหกเนี่ยผมโดนอีกแล้ว แต่ถ้าท่าที่มันเป็นดำๆอย่างเงี้ย มันจะโดนล้มปั๊บหมดเลย ท่าอะไรก็ตาม จริงๆนะแล้วกันบอสเลือดไม่ลดเลย ทำไมไม่โดนด้วย โอ้ยแหกจะติดเคส ทำได้ไงเนี่ย สงสัยต้องเล่นดีๆแล้ว ตีไม่โดนเลยเว้ย นั่นครับ Guardian Force ก็ไม่ช่วยนะครับล้าง buff มันโดนล้าง buff คือ buff อะไรก็หายอวตารลองมาแล้วเหมือนกัน อวตารถ้าไอ้ท่าธรรมดาอย่างนี้มันจะไม่หายแต่ถ้าท่า stomp ของบอสตัวนี้จะหายคือมันจะโดนทั่ว map อะต้องโดดไม่ก็อยู่เฉยๆหลบอะ ถ้านั้นคือโดนทั่ว map โดนยาวเลย หางปัดครับ โดนในดานจริงก็เจ็บนะครับ ดูครับดูดูใช้บล็อกกันได้นะ พุ่ง ถ้าพุ่งธรรมดาแบบไม่มีบูอ่ะมันจะแบบไม่มีสีฟ้ามันจะกันบล็อกได้อันนี้กันไม่ได้ อันนี้ครับ stomp อันนี้คือแทงแทงครับต้องดูท่ามัน ถ้ามันแทงข้างล่างก็ต้องโดดหลบคือท่ามันจะดูออกคือมันจะง้างไว้ข้างบนเยอะๆหน่อยแล้วมันก็ทิ่มลงมา แต่ถ้ามันทิ่มข้างบนมันจะง้างลงมาข้างล่างแล้วก็ทิ่มขึ้นไปข้างบน ทิ่มข้างบนโดดนี่โดนนะ แล้วไอ้ท่าเมื่อกี้ที่ผมบอกกันแหละไอ้ท่าไอ้ที่จิ้มบนจิ้มล่างอันนั้นมันแหกอวตารได้ แล้วทำไมมันบั๊กติดตัวบอส ดูดไม่เอาดูด บูชาร์จ ตัวนี้เป็นบอสที่สู้นานหน่อยครับถึกพอสมควรเลย ยิ่ง ผมใช้ Guardian ลงเพื่อมาดู skill ให้ ก็ยิ่งนาน <laughs> นี่ stomp ครับ โอ้ยโดนพิษมันจะเป็นอย่างนี้ครับแล้วก็ยาวเลย ถ้าไม่มี Aerial Evasion มันจะเป็นอย่างนี้ บอสหายตัวมาอยู่ตรงกลางนี้คือสร้างโล่ครับ ถ้าตีโล่แตกไม่ทันโดน ultimate skill ของบอส ตายแน่นอน ตอนนี้มันจะไล่เวทไปเรื่อยๆคือให้เราหลบแล้วก็ตีโล่ไปด้วย มันจะไล่เวทข้างๆคือถ้าเราโดนนี่ยาวนะครับถ้าไม่มี skill หลบ มันจะยาวจนแม่งไล่ ulti เลย อัดเข้าอัดเข้าโล่แล้วก็ฆ่ามันเลย รู้สึกว่าจะมี Guardian Force skill หนึ่งที่เอาไว้หักล้างการนั้นได้ คือไม่โดนฮิตนั้นแต่ว่าฮิตต่อมา Guardian Force ก็หายไปแล้วเพราะว่าโดนธนู โอ้เฮ้ยมัวแต่พิมพ์มัวแต่พิมพ์ ไม่ได้หลับเลย เมื่อกี้รู้สึกบนล่างบน โดดไปโดนอีก นี่คือสภาพอนาถแบบยอมโดนทุกท่านะครับ <laughs> ถ้าเล่นจริงๆนี่โดนขนาดนี้นี่ตายไปตั้งแต่ท่าแรกแล้วครับ ตั้งแต่คอมโบชุดแรกอะ ไม่รอดนานขนาดนี้หรอก อันนี้ดูดครับ บูชาร์จบูชาร์จ บูชาร์จพยายามหลบตอนมันแบบมันกำลังจะพุ่งอะ แล้วบูชาร์จหลังๆมันจะมีแบบพุ่งไปแล้วปล่อยอะไรลงมาจากฟ้าด้วยอันนั้นก็หลบดีๆ หลังๆมันจะมีพุ่งแล้วเอาหอกแทงแล้วสตอมทับ ล่างบน ล่าง เนี่ยครับสตอมใช่ไหมไม่ใช่เหรอ โอ้ยบล็อกได้ โชคดี ก็หลบมาก่อน โอ้ disconnect from server กลับมาอีกครั้งนะครับบอส ตีสัก สามหลอดแล้ว ก็ ท่าก็ยังคงใช้เหมือนเดิมแต่มันจะมีผมว่าน่าจะมีเปลี่ยนนิดหน่อยก็ อัดไว้ กันขาดกันเลยอะไรก็ว่ากันไป ก็ตีไปเรื่อยๆอันนี้โล่เหมือนเดิม โล่แทน โอเค อันนี้คือ skill รอบตัวครับมันจะชาร์จนานหน่อยตรงนี้จะว่าง แล้วมันจะตีข้างหน้าต่อเลยก็คือ เราหลบอยู่ข้างหน้าพอมันใช้ข้างๆปุ๊บเราก็หลบมาจากข้างหน้าเพราะว่ามันจะตีข้างหน้าต่อก็แค่นี้ก็หลบได้แล้ว อีกอย่างคือเวลามัน warp ไปข้าง warp ไปตรงกลางครับเริ่มมามันจะ stomp ข้างบนคือถ้าใครโดดอยู่นี่โดนนะฮะ ระวังไว้ด้วย stomp ล่าง ดูครับ รู้สึกว่าน่าจะหมดแค่นี้แล้วล่ะ เดี๋ยวผมลองให้มันวิ่งชนรอบนึงกัน อันนี้ปลาหอกเฉย บูชาร์จ ดูครับ เดี๋ยวมีเห็นไหมครับมี stomp ด้วย ถ้าบูชาร์จตอนเลื่อนมันเหลือประมาณสองหรือหนึ่งหลอดนี่แหละสองหรือหลอดสองหลอดหรือหนึ่งหลอด มันจะพุ่งชนเสร็จตีตีเราสองสามครั้ง แล้วก็มีลูกกลมๆลอยมาจากฟ้า เสร็จก็ stomp ต่อที อุ้ยท่านี้อีกแล้ว ก็ท่านี้หลบตรงกลาง จบจบแล้ว อ่ะไม่จบ ตายดิตายดิตายดิหลับเลยอ่ะ ก็แค่นี้แหละครับ Guardian Nest ก็ไม่มีอะไรมาก แต่ถ้าลง Nest แบบปกติเนี่ย dam มันจะแรงมาก dam มอน dam บอสแต่ละตัว เพราะฉะนั้นก็คนเล่นก็ต้องเล่นกันดีๆ ต้องหลบท่าบอสดีๆ หลบให้เซียนเลย โอเคครับก็จบแล้วครับ